นี่พี่น้องสมองเนาะสมองเนี่ย สมองแท้เป็นได อืม ไงเนาะ <coughs> ข้างหลัง ข้างหลังใบพัดไง สมองเนาะเนาะ เดี๋ยวพายางขึ้นไปเบิ่งอันนี้ใบจักเนาะ ใบใหญ่แบบ แล้วก็ผลใหม่ โดนแห้งแล้วเนาะ มาตั้งแต่ผมหน่อยๆหน่อยๆแบบ สิบกว่าปี เคยมาถ่ายอยู่ ถ่ายไปกล้องกล่องฟิล์มเนาะ มันเป็นกล่องไอ้ โทรศัพท์คือซุมื้อ แต่บ่ได้ขึ้นมาดอก แต่ก่อนก็บ้านนอกเนาะ มาเบิ่ง เนาะ อันใด สมัยใด สมัยใดจะว่า คือ สร้างมัน บูรณะนำเนาะ เขาบ่บูรณะไว้ก็ ห่างเบิดละ อืมใหญ่บ่ดูว่า อย่างใหญ่เลย นี่มา ไอ้ ส่งบ่แม่นเทศกาล ถ้าส่งเทศกาลเต็มเบิดอะคน บางพี่น้อง อย่างเท่ อย่างเท่เลยว่ะ ป้องขึ้นหม้องใดวะ อืม เดี๋ยวสิมาถ่ายดูโอ้ยไม่มีบันไดขึ้นด้วย มาถ่ายรูปเท่ๆ เดี๋ยวพาสำรวจมึง นี่พี่น้อง เครื่อง ถ้ามาก็มา มาก็มาช่วงบ่แม่นเทศกาลเด้อพี่น้อง สิม่วนเดี๋ยวผมพาทัวร์ ถ้าพี่น้องอยากมาเที่ยวว่า <coughs> โอ้โห มีสองหม้อง แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่ก็ดี ขึ้นมาเบิ่งบ่ได้ครับ ต้องค่อยขึ้นเข้าไป มาท่องเที่ยวกันน่ะ เคยได้มาฮอดพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาดน หลง ห้อง นี่พาเบิ่งรอบๆข้างในไปจุดประทัด จุดประทัดไอ้นี่ พ่อเนี่ยพ่อหมองจุดประทัดอยู่ ของล็อกกุญแจไว้ อืม อืม
อันนี้เตี้ย อันนี้เตี้ย
อย่างเท่เลยพี่น้อง โอ้ฟังคนเป็นเลย ยังไม่ถึงรถจอดเลยคนเดียว ไม่ใจคน นี่เนาะ เอามาถ่ายรูปด้วยกันเนาะ ต้องให้มีคนถ่ายให้เนาะ มันจะได้เต็มเต็ม เขาบ่ให้เขา พี่น้อง คนบอกเขาจุดประทัด เจดีย์บางเลยนี่ ถ้าอยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้ครับเด้อ ฟังคนทะเล ที่ทางทางมันจะเป็นรีสอร์ทเนาะ รีสอร์ทของอะไรน้องนายท่องเที่ยวมาก อู้เลยเขาพอจอดได้ปะตัวนี้ เดี๋ยวจะหน่อยเขาจะพายางเขาไปเบิ่ง พาไป อันนี้ เรือเล็ก เป็นทะเลที่เรา ถ้าได้ไปถ่ายบางแห่งคือวิวดีเลยเนาะ อืม ห้อง เนี่ยกรมหลวงค่ายเขตอุดมศักดิ์ อ๋อข้างข้างข้างในคนบอกว่า แบบเรือมันก็ได้คือถึงคนบ่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวผมถ่ายรูปถ่ายรูปตรงนี้มันเป็นดังเป็นดังถ่ายเดี๋ยวผมถ่ายให้กันนะ ได้อยู่
จะลงแล้วจะลงแล้ว
เอาขึ้นไปเรียบร้อยเลยพี่น้องเนาะ อย่าขึ้นแบงค์ข้างขึ้นไปขึ้นเลย คือว่าเนี่ย มันโดนเนาะ ถ้าบ่บูรณะมามันก็ ห่างเบิด เป็นเรือเล็ก หมายเรือกรมหลวงที่ว่าเพิ่นได้ ขึ้นมาแล้วก็เพิ่นไอ้จ้ะ ท่องท่องเที่ยวได้ เดี๋ยวพายางไปเบิ่งเพิ่นบัดนี้ ผมก็ไปไหว้แล้ว ต้องเตรียมอิหยังแนววะ เดี๋ยวไปไหว้ให้กัน
ขอบคุณคุณ
อ่าเฮ้ย เขาจะไปทำเป็นจริงๆพี่น้อง พี่น้อง ลงวีวี พาผู้สาวมา มาให้ผู้สาว สาวสมัครเด้อ ว่าจังได๋หัวหน้า เมื่อยบ่ ผมมาจุดประทัด ไปจุดประทัด เจ้าบาทนี่ ไม่จางแต่ วิวงามท้องทุ่ง
ดอกไม้ธูปเทียนหยอดตู้ตามศรัทธาจ้ะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยสวัสดีครับ
ทำโค้งทำไปเลยนะเดียวเลยทำไปเลยเนี่ย
ไว้มันถูกด้วย ไว้มันถูก
โอเคเนี่ย
หกเจ็ดขึ้น รัชกาลที่ห้า มีกรมหลวงพี่น้อง แข็งแรง เห็นได้มุมหลังมันด้วย เอาละ อ้าวพี่น้องเพิ่ง จุดประทัดแล้วแล้วนึง ยังมื้อหน้าสิพามาเที่ยวใหม่เลยครับเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้พาเบิ่งส่ำนี้ กรมหลวงชุมพรเนาะ หม้องเตาเตาจุดประทัด จุดบ่นี่ดอกไอ้สองร้อย สองพันนัดเนาะ สวยสิกลับบ้านมันก็ไกลเติบเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับสวัสดีครับ